นี่ก็เป็น item นะคะ ประจำ จังหวัดฟุกุ มาแล้วนะคะ ราเมนของพี่อ๊กของเรานะคะ ควันฉุยมากเลยอะ
เค็มๆอร่อย นิ่ม
น้ำแข็งเป็นก้อนเลยอะที่อยู่ด้านล่าง เขากลัวไม่เย็นเนาะ <laughs> ควันฉุยมาก ไส้แน่น อร่อยหอม นี่นะคะ เราก็มาฝากท้องกันที่ร้านราเมงร้านนี้นะคะ เดี๋ยวไปดูกัน
อ่ะนี่เมนเดส อ่ะให้
ร้านนี้นะคะ หมูของเขาเนี่ยก็ยังขายดีนะคะ ติดอันดับใน Amazon Number 1 ด้วยนะ เนี่ยเขาเด่นมากๆเลยเรื่องหมูนะคะ 1 กรัม 5 เยน 250 กรัมก็ประมาณ 1,250 เยนนะคะ นี่อันนี้ก็เป็นบรรยากาศหน้าร้านนะคะ เขาทำหมูเองทำเส้นเองนะคะ แล้วก็น้ำซุป กระดูกหมูเองนะคะ อันนี้ก็มีเจ้าอากาเบโกะนะ เป็นสัญลักษณ์ของร้านเขาเลยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นชมหน้าเมนูนะคะ อ่ะพี่ยกแนะนำสิ
เดี๋ยวนะครับ เราก็มีพวกชาชูนะ ชาชูราเมง มีหลายอย่างเลย เดี๋ยวเราขอกินเป็นง่ายๆแล้วกันเนาะ อ๋อมีเป็นโคราเมนด้วยนะคิตาคาตะ น่าลองเลยกันเนาะ
ใช่ อันนี้เป็นราเมงมาจากฟุกุชิมะเนาะ
แต่จะบอกว่างาบุหรี่เนี่ยเขาอร่อยนะ มันเผาไฟนิดๆ
ก็คือเป็น ข้าวหน้าหมู
อาบุริชาชู โกฮัง อ่ะได้ละเดี๋ยวขอสั่งกัน
ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเมนูประจำฤดูร้อนนะคะ ก็เป็นหมี่เย็น เดี๋ยววันนี้สาวแซ่บจะกินอันนี้แหละ เป็นบรรยากาศภายในร้านนะคะ kitakata ramen อันนี้ก็เป็น item นะคะ ประจำ จังหวัดฟุกุชิมะซึ่งเขาก็เอามา decorate ตกแต่งนะคะ ที่ร้านราเมงที่เป็นตัวแทนของจังหวัดฟุกุชิมะ เมืองคิตะคาตะนะคะ ต้นตำรับ ราเมน แล้วก็อันนี้ก็เป็นเครื่องปรุงนะคะ ที่อยู่บนร้านเขาบนโต๊ะในร้านเขานะคะ ก็มีโชยุ น้ำส้มสายชู น้ำมันน้ำพริกเผา แล้วก็พริกไทยดำ นอกจากนี้เขาก็ยังมีแอลกอฮอล์ให้ด้วยนะคะ อันอย่างไม่มีอะไร
อันนี้เป็น อันนี้เป็นมุงิชา
มุงิชะนะคะ หรือว่าชาข้าวบาเล่นะคะ ซึ่งเป็นชาที่ได้รับความนิยม ของ ตามร้านราเมงเนาะ
ใช่เขามีแอลกอฮอล์ให้ด้วย ไอฉีดนะ
ค่ะ ร้านนี้เขาชื่อว่า คิตะคาตะบันไนราเมงนะคะ
อื
ก็เป็นร้านที่มาจากจังหวัดฟุกุชิมะแล้วก็คิตะคาตะราเมงเนี่ยแหละเป็นร้านที่แบบมีชื่อเสียงแล้วก็มีสาขา
ม อ๋อเลยมีตัวไอ้นี่นะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ใช่
วัวแดงอ่ะ
อา กาเบโกะ
อากาศเป็นโกะ
นะคะ เป็นวัวแดงที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์นะคะของ
อืม ใช่
จังหวัดฟุกุชิมะเนาะเนี่ยอย่างที่เพื่อนๆเห็นนะคะ ที่สาวแซ่บถ่ายให้ดู นะคะ
เอามือไปแตะหัวมันได้นะ
ไม่กล้าแตะ
ลอง แตะได้เดี๋ยวเอามาล้าง
<laughs> นี่นะคะ เขาก็จะกุ้งกิ้งกุ้งกิ้ง
ตัวใหญ่ก็มีนะข้างบนนั่นน่ะ
ใช่ ตัวใหญ่อยู่ตรงนี้
อืมใช่
มาแล้วนะคะ ราเมนของพี่อ๊อฟของเรานะคะ ควันฉุยมากเลยอ่ะ
มีชาชูด้วยอาบุริชาชูโกหัง
โอ้
แบบลมควันแล้วก็มี
กริวมาซะดำเลย
อาจิสึทามาโกะ
ก็คือไข่ต้มปรุงรสนั่นเองนะคะ
ใช่
ไหนพี่อ๊อฟชิมซิ คิตะคาตะราเมน อันนี้มันเป็นซุปอะไรอ่ะ
อืม
เหมือนซุปเกลือเลยเนาะ
อร่อยนะมันคลีนคลีนดีอะ
เบาๆหน่อยไหม
เบาๆชิมหมูให้ดูก่อนนะ
ไฮไลท์ของเขาก็คือตัวหมูนะ
อืม นุ่มมาก หมูอร่อย ไข่เดี๋ยวขอใส่เข้าไปเลยนะ
อือหือ ไหนชิม
อร่อยมากครับ
ชิมเส้นอ่ะ
เส้น
เราก็ตาลายเลยเห็นอาหารแล้วแบบว่าเลือกไม่ถูกจะให้ชิมอะไรก่อนดี
อืม
เส้นนิ่มไหมดูมันน่าจะแบบเด้งๆนะ
นิ่มอร่อย แต่มันอาจจะร้อนนิดนึงต้องระวัง
เนี่ยมันเป็นเอกลักษณ์ของเขานะ
อืม
คือตัวเส้นเขาจะมีความใหญ่
หนามันอุด้งเลยนะ
ใหญ่ แต่มันไม่แข็ง
อืม
แล้วก็จะมีความยึกยักยึกยักนะคะหยักหยักนิดนึง
texture มันโอเค
ร้านนี้เขาทำเส้นเมนเองนะ
อืม ส่วนอันนี้เป็นชาชูนะครับเดี๋ยวจะชิมชาชูให้ดูนะ เค็มๆอร่อย นิ่ม
ด้วยความที่เขาอาบุริมานะอาบุริมันก็คือการกริลไฟบนเนื้อหมูอ่ะมันก็จะทำให้หอม
นุ่ม มันมีความหอม หอมหอมหอมกลิ่นไม้นิดๆก็
จะบอกว่าร้านนี้เขาดังเรื่องหมูเนาะ
ผ่านนะครับ
อันนี้ก็เป็นเมนูเฉพาะกิจนะคะ ที่จะมีขายในช่วงฤดูร้อนนะคะ นั่นก็คือราเมนเย็นนั่นเองนะคะ ก็ร้านนี้เขาก็ทำราเมนมาได้เป็นอย่างดีเนาะ ก็ เสิร์ฟกันมาแบบนี้เลยนะคะ พูนๆด้านบนก็มีขิงนะคะ แล้วก็มีแตงกวาที่แบบหั่นฝอยได้ใจมาก แล้วก็งงมากเลยอะทำไมมากับไข่ ในเมนูเขาเหมือนไม่มีไข่หรือเปล่า ในเมนูเขาไม่มีไข่นะ สงสัยเขาจำเข้าใจผิดแน่เลย ก็เพิ่มไข่มาให้เราก็กินก็ได้ ไหนๆเอามาแล้วเนาะ แต่เนี่ยเดี๋ยวสาวแซ่บจะให้เพื่อนๆดูว่าราเมนเย็นสไตล์ฟุกุชิมะเนี่ย เขาจะใส่น้ำแข็งมานะ เนี่ยค่ะ น้ำแข็งเป็นก้อนเลยอะที่อยู่ด้านล่าง เขากลัวไม่เย็นเนาะ <laughs> น้ำแข็งก้อนจริงๆ ก็คือใส่มาทั้งก้อนแบบนี้เลยนะคะ เคยไปกินที่ฟุกุชิมะเหมือนกัน เขาก็จะแบบมาเป็นก้อนแบบนี้เลย ซึ่งปกติถ้าเรากินร้านอื่นมันจะไม่มีมาเป็นก้อนแบบนี้นะคะ ก็อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของเขานะ มาแล้วจ้า อีกหนึ่งไฮไลท์นะคะ ที่ขาดไม่ได้เวลาที่เรามาสั่งเนาะก็คือเกี๊ยวซ่านั่นเอง ก็ร้านนี้ก็อร่อยใช้ได้เลย อันนี้ก็จะปรุงนะคะ ซอสของเกี๊ยวซ่าเนาะ เราก็ใส่โชยุ แล้วก็ใส่น้ำส้มสายชู นะคะ ไม่ค่อยอยากเทเยอะเท่าไหร่อ่ะ เพราะว่าแบบเกี๊ยวซ่ามี5ชิ้นนะ เราเท2ถ้วยก็เหลืออีกแอบสงสารทางร้าน เดี๋ยวก็ใส่น้ำมันน้ำพริกเผานะคะ เรียบร้อย อันนี้ก็คือเป็นน้ำปรุงของเรานะคะ โอเค ได้เวลาชิมแล้วนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราต้องชิมด้วยความรวดเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวร้านเขาจะปิดแล้วนะ <laughs> ด้วยความที่จานเนี้ย เขาให้มาพูนมากเลยนะ สาวแซ่บชิมก่อนเลยนะ หมี่เย็นก็เหมือนแบบที่เมืองไทยแหละเนาะ มันก็จะมีความเย็นๆนิดนึงนะคะ เนี่ยชิมเส้นก่อนเด้อ อร่อยอ่ะ เส้นเขาจะมีความดึบๆนิ่มๆนิดนึงนะคะ แล้วก็ด้วยตัวเส้นอ่ะมันจะไม่ตรงอย่างที่บอก มันจะมีความยึกยักยึกยักนะคะ ร้านนี้เขาทำเส้นเอง อร่อยใช้ได้เลย แล้วก็ส่วนตัวน้ำของหมี่เย็นอ่ะเป็นโชยุนะคะ ก็เป็นสไตล์จีนนิดนึง ส่วนอันนี้ก็คือเป็นเนื้อหมูนะคะ หมูไม่ร้อนนะ หมูก็มาสไตล์เย็นๆ กินคู่กับแตงกวา ใช้ได้เลยอร่อย ถ้ามีมัสตาร์ดมาด้วยจะดีมาก แต่อันนี้เขาไม่มีนะคะ โอเค ต่อมา เกี๊ยวซ่าค่ะ เกี๊ยวซ่านะคะ ก็เอามาจุ่มในซอสแล้วนะ ชามที่เขาใส่น้ำจิ้มแบบน่ารักมากเลยอะ สาวแซ่บกินแล้วนะ ควันหืยมาก ไส้แน่น อร่อย หอม ร้านนี้ใช้ได้เลยอะ กรอบด้านนอก ด้านในแบบว่านุ่มหน่อย โอเค เดี๋ยวให้สาวแซ่บไปกินก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
หวังว่าเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันคงจะถูกใจเพื่อนๆนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ